เรียนสถาปัตย์ในละคร
กับชีวิตจริง
ต่างกันไหม
ต่างกันไหม
เด็กสถาปัตย์ทุกคนจะต้องแบบหามรุ่งหามค่ำแบบโต้รุ่งกันไปเลย แล้วก็แบบไปเรียนกันต่ออย่างชิลๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
โต้รุ่งเราไปเรียนต่อชิวนี่ไม่น่าได้นะ <laughs> ถามจริงคือว่างทำอาหารเนาะนี่คือเราก็แบบโหแค่
นั่นน่ะดิ
นั่งคิดงานก็ไม่ทันแล้วว่าจะเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยไปทำแผลก่อนไหมคือเลือดคือแบบไหลอาบขาคือแบบ
อ่า
แต่ตอนปีหนึ่งอันนั้นอะคือแบบได้เกรดคือแบบโหเครียดมากแบบทำไมเราเรียนได้ดีด็อกได้ซีอาจารย์เขาก็จะเรียกคุยรวมว่าแบบใครที่ได้เกรดไหนเนาะเขาก็จะพูดเลยนะว่าแบบเนี่ยคุณเหมาะสมกับคณะนี้หรือเปล่า คือพูดถึงขั้นว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราควรซิ่วออกจากคณะดีมานั่งร้องไห้กับพี่ชายโอ้ยจะร้องไห้เลย้
โอ ย
สวัสดีค่ะไดสกิ
สวัสดีค่ะ plus
พี่สาว
น้องสาว
แหมเสียงเปลี่ยนไปเลยเด็กเหนือกลายเป็นเด็กเหนือไปแล้ว
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็กลับมาเจอกันในรอบกี่เดือนเนี่ย <laughs> นานมากเลยเนาะ
เพิ่งเจอเดือนที่แล้วเองที่ไปเชียงใหม่ไง
เออ แต่ว่าไอ้ที่เราอัดคลิปเนี่ย
เออ
นานเหลือเกิน <laughs> มัน
น่าจะเดือนสองเดือนเลยเนาะที่หายไป
หายไปเลย ถูกต้องนะ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าเรื่อง อันนี้นะคะมาสัมภาษณ์คุณพี่สาวที่แต่งชุดดำมาพร้อมเลย <laughs> ในหัวข้อเรียนสถาปัตย์ในละคร
กับชีวิตจริง
ต่างกันไหม
ต่างกันไหม
Yeah ใช่แล้วค่ะ อันนี้นะก็คือเป็นหัวข้อที่มาจากการที่เราดูเรื่อง My Second Aoharu ที่มิจจี้เนาะมิจิเอดะ
อืม
ชุนสุเกะกับฮิโรเสะ อลิสก็ได้มาเล่นคู่กัน แล้วก็แบบว่า โอ้ย ออกแนวแบบรักหวานแหวว
ซึ่งในเรื่องเนี่ยตัวละครทั้งสองคนอ่ะเขาก็เรียนคณะสถาปัตย์
ใช่ นางเอกเนี่ยคืออายุ 30 กว่าแล้ว แต่ว่ามาสอบเข้าใหม่อีกรอบนึงแบบทำตามความฝันอีกครั้ง แล้วก็ทำให้เจอรุ่นน้องสุดหล่อในคณะอย่างพระเอกกันแล้วก็เลยแบบว่าเกิดความรักมุ้งมิ้งขึ้นมา
อืม อ่า ใช่
ทีนี้นะคะ คุณน้องเนี่ยค่ะ ก็ได้ดูเรื่องนี้เนาะ แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย มันมีอย่างนี้จริงๆในชีวิตจริงของคุณพี่สาวหรือเปล่าในฐานะที่เป็นเด็กสถาปัตย์เหมือนกันนะคะ
อ่า
วันนี้ก็เลยมีคำถามมากมายที่จะมาถาม น่าจะประมาณ 7-8 ข้อ
เยอะจัง
เท่าที่คิดมา <laughs> เอาละค่ะ มาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันดีกว่า คำถามข้อแรกที่อยากรู้คือ มีคนสวยหล่อแบบในเรื่องไหมคะ
โอ้โห มันต้องมีอยู่แล้วสิ
ในชีวิตจริง เอาเหรอ
อ้าวจริงๆทุกคณะก็ต้องมีคนสวยหล่ออยู่แล้วเปล่า
เฮ้ย แต่อันนี้แบบทั้งก๊กเลยอะแบบหน้าตาดี
มีก็คือแบบบางคนก็คือตอนนี้ก็เป็นดาราอะไรเงี้ย
จริงเหรอ ใช
มันก็มีไง
่ ดาราไทยจบสถาปัตย์จุฬาเยอะ
อ่ะจริงๆก็พี่แต้วอย่างเงี้ยก็สวยไหมเออก็มีไงคนสวยๆหล่อๆในคณะ
โอ้ ก็จริงจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
คำถามถัดมาค่ะสถาปัตย์ในชีวิตจริงเนี่ย คือมันมีบ้านแชร์เฮ้าส์แบบในเรื่องป่ะ เหมือนมีเด็กสถาปัตย์เท่านั้นที่จะมาอยู่บ้านนี้ได้เนาะ
อืม
ก็เลยสงสัยว่า เฮ้ย เราเขาในชีวิตจริงอ่ะ มันมีอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อันนี้เราพูดในสถาปัตย์จุฬานะคือที่อื่นเราไม่รู้แต่ว่าของจุฬาที่เรารู้ก็คือมันจะเป็นบ้านแชร์เฮ้าส์คือเป็นบ้าน thesis คือจะมาอยู่กันด้วยกันช่วงทำ thesis อะประมาณแบบปีสี่ปีห้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ชื่อก็ไม่อยากเข้าเลย
คือไม่ได้แบบมาอยู่กันตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งอะ
อืม
เออแต่บางคนก็จะมีแบบเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน แบบเพราะว่าแถวๆนั้นมันก็ค่าเช่าแพงใช่ปะล่ะเอออยู่ด้วยกันมันก็หารกันได้
อืม
มันก็อ่ะมันก็เหมือนกับทำงานในห้องนั้นอะไรอย่างงี้ก็มีไง
โอ้
เออแต่มันไม่เชิงจะเป็นแบบโหแชร์เฮ้าส์นั่งทำอาหารกันจริงจังอะไรขนาดนั้นในเรื่องไง
เออในเรื่องคือแบบว่า
เออ ในเรื่องคือแบบ
มีเวรทำอาหาร
ว่างเหรอถามจริงคือว่างทำอาหารเนาะนี่คือเราก็แบบโหแค่
นั่นน่ะดิ
นั่งคิดงานก็ไม่ทันแล้วว่าจะไปมีเวลาทำอาหารแบบหรูหราแบบที่ทาคุทำได้ยังไง
เออจริงจริงเลยเนาะ
ใช่ไหม ในเรื่องคือมันดูว่างมากอะ
อืมแล้วในเรื่องไม่เห็นจะแบบไม่มีการเอาโมเดลอะไรกลับมาทำที่บ้านเลยอะ
นั่นสิแบบทำที่สตูจริงๆมันก็ดีนะทำที่สตูดิโอคือไอห้องปฏิบัติการของเด็กสถาปัตย์จะเรียกว่าสตูดิโอ
เขาไปตัดในห้องเออ อืม
ในห้องนั้นก็จะมีพวกแบบโต๊ะเขียนแบบที่ตัดโมเดลอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์
มีครบ
มีครบ แต่ว่าในสมัยฉันก็มันไม่มีแอร์ไง
อืม ฮะ
สมัยนั้นอะมันไม่มีแต่สมัยนี้มันมีแล้ว
จริงเหรอ โอ
เออแต่สมัยนั้น้คือมันห้องมันก็ร้อนมากคือมันจะเป็นแบบห้องโถงใหญ่ๆอะที่แบบวางโต๊ะดาบโต๊ะดาบแบบประมาณ100อันในห้องเดียวกันอะ
เออ เออเออเออ
เออคือในเรื่องมันจะเป็นประมาณแบบ10กว่าโต๊ะอะไรอย่างงี้เองป่ะแต่คือของที่จุฬาคือมันจะแบบวางเยอะๆเลยในห้องเดียวอะ
เออ น้อยๆอ
ซึ่งแบืบตอนนั้นมันร้อนมากสมัยเมื่อแบบ10กว่าปีที่แล้วนะ
ม
เออแต่ว่าสมัยนี้เห็นว่ามันมีแอร์อะไรเรียบร้อยแล้วเออก็ดีคือติดแอร์คือสมัยนั้นคือมันไม่มีแอร์เราก็เลยแบบกลับไปทำที่บ้านดีกว่าเปิดแอร์
<laughs> อืม ก็ตัดที่บ้าน ใช่เพราะเราจะเห็นภาพพี่ชายพี่สาวอ่ะคือตัดโมเดลกันที่บ้านอ่ะแล้วคือในห้องห้องเดียวกันอ่ะในห้องคอมอ่ะคืออัดกันเข้ามาแล้วอีน้องก็คือแบบว่ายังอยู่มปลายเนาะตอนนั้น
อืม เออ
ก็แบบนั่งเล่นคอมอย่างเจียมเจียมอ่ะคือแบบว่าเออเหมือนทำช่วยอะไรเขาก็ไม่ค่อยได้เพราะเขาแบบเนียบกันมากเลยตัดตรงนี้ผิดไม่ได้ฉันทำหน้าที่อย่างเดียวที่ได้ก็คือเหมือนอีนางเอกในเรื่องเลยตัดต้นไม้
เออ อืม ปักต้นไม้
<laughs> คือทำได้แค่นั้นจริงๆอย่างอื่นนี่แบบไม่ให้แตะเดี๋ยวผิดฉันเข้าใจนางเอกเรื่องนี้ฉันเข้าใจนางเอกอย่างลึกซึ้ง เออมีอยากรู้อีกข้อหนึ่งไอ้ที่นางเอกอ่ะเขาวางโต๊ะดาบบนเหมือนโต๊ะโคทัตสึอะโต๊ะแบบนั่งพื้นอ่ะมันไม่ปวดหลังเหรอ
ปวดหลังดิ
สงสัยมากเลยแบบฮะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มันก็มีนะกระดานเขียนแบบก็ทีสไลด์ที่มันแบบเลื่อนไปเลื่อนมาได้อะเออแต่ว่าคือเราก็ไม่ใช้แบบนั้นไงคือเราก็ใช้เป็นโต๊ะดีกว่าเรานั่งเก้าอี้เพราะว่าแบบไม่งั้นมันปวดหลังไง
อ่า แต่ที่มหาลัยก็คือเป็นนั่งเก้าอี้
ใช่ใช่เป็นนั่งเก้าอี้คือมีโต๊ะเรียบร้อยเลย
เนี่ยเป็นครั้งแรกที่แบบว่าเห็นในละครเนี่ยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเขานั่งกับพื้นอะแล้วก็แบบว่าเอาเหมือนมาติดตั้งอะ
อืม โคตรเมื่อยอะอย่างนั้นอะ
เออทำได้ไง
คือถาปัดอะมันจะมีแบบพิธีรับน้องที่เรียกว่าปูโต๊ะคือเหมือน
ทำอะไรเอาผ้ามาปู
ไม่ใช่ คือวันทีสไลด์อ่ะเราจะต้องซื้อไปเองสมัยอยู่ปีหนึ่งเสร็จแล้วก็พิธีปูโต๊ะคือให้รุ่นพี่อะมาช่วยกันติดตั้งทีสไลด์ให้กับน้องๆ
อืม โอ
เออก็เป็นเหมือน้การรับน้องอย่างหนึ่ง
โอ้ตายละน่ารัก
จริงๆก็คืออาจารย์อ่ะขี้เกียจสอนแล้วก็เลยให้รุ่นพี่อะมาติดให้ละกัน
เออ
<laughs> เป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่ง
เธอฉันอุตส่าห์แบบกำลัง feel good เลยกำลังแบบว่า
แต่มันก็ดีไงแล้วก็ทำให้เรารู้จักรุ่นพี่ว่าแบบเออรุ่นพี่คนนี้เป็นสายรหัสเราเขาก็มาช่วยติดตั้งให้แบบโต๊ะกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออ
แล้วตอนปีเราเราก็ต้องไปติดตั้งให้น้อง
ใช่ก็แบบไปช่วยช่วยกันติดตั้งไปสอนน้องว่ามันใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อื อย่างนี้นี่เองก็น่ารักนะข้อสามปกติเนี่ยทำงานกันดึกดื่นจริงไหม
จริง อันนี้ตอบได้อย่างรวดเร็ว
<laughs>
เธอเคยเห็นนะฉันนอนเร็วด้วยเหรอ
เอาจริงเธอถือว่าเป็นคนที่นอนเร็วแล้วนะจริงๆฉันคิดว่าเด็กถาปัตย์ทุกคนจะต้องแบบหามรุ่งหามค่ำแบบโต้รุ่งกันไปเลยแล้วก็แบบไปเรียนกันต่ออย่างชิลๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม โต้รุ่งเราไปเรียนต่อชิวนี่ไม่น่าได้นะ
อ่าไม่รู้เหมือนกันอะ
คือฉันอะมีแบบเหมือนคติประจำใจก็คือถ้าคิดไม่ออกอะก็ไปนอนซะถ้าคิดไม่ออกเขาจะไปทู่ซีคิดทำไมใช่ป่ะแล้วถ้าง่วงแล้วอะก็นอนนอนไปเหอะแล้วก็ค่อยตื่นมาทำ
เออ เออ แล้วมันจะนอนหลับไหมอะ
ฉันนอนแล้วฉันก็ไปฝันเลยอะ
โอ้
เออไปฝันเป็นเรื่องราวว่าต้องทำแบบอย่างนั้นก็ตื่นมาก็ได้แบบอะ
อ่า
เออเนี่ยอันนี้คือแบบเทคนิคฉัน
นี่คือเคล็ดลับนะคะน้องๆที่จะเรียนถาปัตย์นะคะ
อืม
เออเออแต่ก็จริงนะบางทีแบบไอเดียมันจะบรรเจิดตอนที่เรากำลังเคลิ้มๆอ่ะแล้วก็แบบฮะ
มันเหมือนสมองได้แบบจัดระบบอะ
อืม
แบบเหมือนนอนแล้วก็แบบปุ๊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 บแบบเหมือนในหัวคือมันจะมีภาพที่แบบค่อยๆเออเรียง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 กลับขึ้นมาใหม่อะอะไรประมาณนั้น
อืมแต่ว่าในละครเนี่ยมันก็นอนกันดึกนะแต่มันก็ยังไปทำพาร์ทไทม์ได้
อืม โอ้โห
อันนี้ขอถามเลยคิดว่าเออเด็กถาปัตย์เนี่ยสามารถไปทำพาร์ทไทม์ได้ไหมคะ
ยากนะเอาจริง
นั่นนะสิ
ที่จริงๆน่ะในเรื่องมันก็มีถามนะว่าแบบทำได้จริงๆหรอ
อืมอืมอืม
เออเพราะว่ามันเหมือนว่าเรียนจบปุ๊บมันก็จะมีการบ้านเป็นโปรเจกต์มาแล้วมันก็จะส่งอีกวันหนึ่งละอะไรอย่างเงี้ยแบบภายใน2
อืม อืม
วันมันต้องส่งแล้วอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องคิดคิดไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่วิชาเดียวไงมันก็มีอีกหลายวิชาการบ้านมันก็เยอะไง
เออ ก็จริง
เออมันจะไปมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ยังไง
นั่นสิแล้วดูนางเอกเราแบบไปทำงานด้วยอ่ะเออแต่ก็เข้าใจว่ามันก็ต้องใช้เงินไงไม่งั้นมันก็ไม่มีเงินมาเรียนเนาะแต่
อืม จริง อืม แต่อย่างที่ฉันไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นอ่ะก็จะเจอแบบเด็กถาปัตย์ที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะมาทำกันตอนปิดเทอมพอเปิดเทอมก็คือหายเรียบ
อืมอืมอืม ถัดมาค่ะเห็นว่าในเรื่องเนี่ยมันมีการประกวดแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยที่แบบว่าพระเอกไปได้รางวัลนู่นรางวัลนี่อย่างเงี้ย
อืม อืมพระเอกมันเก่ง
แล้วทำไมฉันไม่เห็นว่าเธอจะทำอะไรเลยหรือมีแต่ฉันไม่รู้อะ
เธอ เธอจำพรมที่วางอยู่ที่บ้านได้ไหม
พรมอะไรอ่ะ
พรมตรงห้องคอมอ่ะ
อ่า
กับเก้าอี้ที่อยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะ
อ่าอ่า เก้าอี้เหลี่ยมๆ
เออ
สีแดงๆอะเหรอ
เอออันนั้นอ่ะคือรางวัลที่ฉันได้จากการประกวดแบบ
เออ จริงเหรอเนี่ยทำไมฉันไม่เห็นรู้มาก่อน
เอ อ คือก็มีไปประกวดบ้างจริงๆไม่ได้ไปประกวดหรอกมันเหมือนคณะบังคับให้ประกวดคือมันก็จะมาเป็นแบบโปรเจกต์ในตอนนั้นไง
อ้าว <laughs> เออเออ
แบบทุกคนก็คือต้องส่งประกวด
อ
แล้วก็ได้รางวัลมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีนี่ไงที่ฉันได้ที่หนึ่งเลยอ่ะ
ื ม อะไรน่ะ
ฉันไปนี่ไงสร้างห้องสมุดให้กับชุมชนสลัมคลองเตย
อ๋อฉันจำได้
เออที่เป็นแบบ
กลุ่มเธอได้
เออมิไรบารี่น่ะในห้องสมุด
ขึ้นภาพค่ะขึ้นภาพไปเลยนี่ฝีมือสมัยยังเป็น
สมัยนั้นคืออยู่ปีสี่ไปประกวดแบบแล้วก็ได้ที่หนึ่งแล้วได้สร้างจริงด้วยก็จะมีแบบพี่จากออฟฟิศที่ชื่อดังในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมาช่วยดูแลปิดเทอมนั้นอ่ะก็คือต้องไปนั่งอยู่ในออฟฟิศสถาปนิกอันนั้นแล้วก็ไปนั่งเขียนแบบทำแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งแต่สมัยปีสี่อ่ะก็คือได้เรียนรู้ในการแบบเออทำ
เออยังเป็นปีสี่ ได้สร้างจริง ทำจริง
จริงขึ้นมา
เออ แล้วก็ชื่อมิไลเนอะมันก็เลยมาตั้งแต่ตอนนั้น
คือตอนนั้นเราเห็นแบบเด็กๆเขามีความสุขอ่ะ
เออ
เออมันเหมือนมิไลมันแปลว่าอนาคตใช่ไหมแล้วก็มิไลบารี่ก็คือมาจากมิไลบวก library ที่แปลว่าห้องสมุดเป็นห้องสมุดเพื่ออนาคตของเด็กๆเพื่อให้แบบเด็กๆในชุมชนคลองเตยเนี่ยเขาได้มาอ่านหนังสือกันที่นี่เขาเหมือนมีมาซ้อมรำมาอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะเป็นกิจกรรมในชุมชนเขาอะ
เออ หรอ
เออก็คือเป็นสถานที่ที่ทำให้เด็กแบบเออเห็นมีรอยยิ้มมีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเห็นรอยยิ้มนั้นกับทุกๆคนที่แบบมาให้เราออกแบบบ้าน
อืม เออ
ก็เลยตั้งเป็นสตูดิโอมิไลขึ้นมา
ใช่ในปัจจุบันนี้เนาะโอ้โห
เออใช่
จู่ๆก็ขายงานด้วยนะ <laughs> เลิศก็ติดต่อไม่ได้นะคะที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะต่อมาค่ะอันนี้เราจะเห็นในหลายๆตอนของในละครเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบตอนสองหรือตอนหลังๆที่แบบว่าเออนางเอกมันเริ่มมีการวิกฤตละทำงานไม่ทัน
อืม อืม อ่า
ช่วยเล่าตอนวิกฤตของตัวเองหน่อยค่ะหรือไม่เคยคะโอ้โหนอนเร็วอยู่คนเดียวในคณะเลยค่ะ
วิกฤตเหรอ
เออวิกฤตสุดๆเลยอะ
โห
เธอ มีฉันจำได้บาดแผลทั้งตัว
อันนั้นมันคือวิกฤตจากการแบบรถติดอะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่วิกฤตจากการทำงานคืองานมันเสร็จตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วไง
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนเช้าอะมันเหมือนรถมันติดมากอะ
อืมอืม
แล้วเราต้องไปส่งให้ทันตอน8 โมงเช้าอะการส่งงานของเด็กถาปัตย์อะคือสมมติว่าเขากำหนดว่า8 โมงต้องส่ง
เออ
คือ8 โมงอะหลังจากนั้นอะปิดประตูห้องแล้วนะ
โอ
คือห้ามส่งคือได้ศูนย์แล้วนะอันนั้นได้
้
F ไปเลย
วาย
คือเราต้องส่งก่อน8 โมงอะ
759ได้ไหม
ได้
นั่น
ก็คือแปดปุ๊บปิด
แล้วไงคะวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นก็คือแบบรถติดแบบสุดๆอะแบบไม่ขยับเลยอะแล้วมันก็เหลือแค่ประมาณ10
อืม
นาทีอะ
เออทำไง
เออ ตอนนั้นก็คือต้องแบบลงจากรถแล้วก็หาแบบวินมอไซค์อะเป็นการนั่งมอไซค์ครั้งแรกอะ
อืม โอ้ย
แล้วก็แบบคือตอนนั้นคือแบบตื่นเต้นคือแบบเอองานมันเป็นแบบกระดาษพอดีไงมันเลยแบบเออไม่ใช่เป็นโมเดลเป็นม้วนอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคือแบบรู้สึกแบบ
ถืองานได้ไหม อ๋อออกเป็นม้วน
ตื่นเต้นอะแล้วมือมันก็แบบชาคือแบบคือมันเหมือนแบบร่างกายมันแบบเฮ้ยจะทันไหมจะทันไหมแล้วก็ตัวชาไปหมดแล้วก็นั่งแบบนั่งมอไซค์มาแล้วก็แบบจนถึงหน้าคณะคือตอนนั้นคือประมาณแบบ7:55อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันต้องวิ่งขึ้นไปแบบชั้นสามด้วยมั้ง
เออเออเออ โอ้ อ่า
แล้วคือตึกมันก็แบบซับซ้อนนะมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรคือกว่าจะไปถึงห้องนั้นอะ
เออเออ
ตอนนั้นก็คือแบบพอมอไซค์จอดปุ๊บเราก็แบบรีบลงอะแต่พอลงปุ๊บมันเหมือนแบบ
เออ เซ
ตัวเราแบบเซแล้วก็คือแบบเหมือนเลือดตกเหมือนแบบจะเป็นลมอะแล้วก็คือล้มไปเลยอะแล้วก็คือเลือดอาบอะคือไม่สนใจคือตอนนั้นคือไม่รู้สึกเจ็บเลยเลยนะ
เออ เออ
ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปห้องส่งงาน
อุ้ยยังจะวิ่งได้อีกเหรอ
เออคือวิ่งคือตอนนั้นคือแบบต้องทันอะเออไม่รู้แล้วก็คือแบบเหมือนส่งเป็นคนแบบสุดท้ายของสตูดิโออะ
ไม่รู้ตัว เออ
ของทางชั้นอะ เออแล้วเขาก็แบบอ่ะก็คือส่งทันจนแบบส่งทันเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกแบบเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยไปทำแผลก่อนไหมคือเลือดคือแบบไหลอาบขาคือแบบ
อืม โอ
แล้วคือว่าเพิ่งมารู้ตัวว่าเอ้ยเพิ่งเจ็บอะ
้ อืม
นั่นแหละก็คือเป็นแผลไปแบบหลายเดือนเลยนะ
ใช่ฉันจำได้ว่าแบบวันนั้นเธอกลับบ้านมาแล้วแบบอะไรอ่ะผ้าก๊อซตรงเข่าอ่ะ
เออคือแบบ
เกิดอะไรขึ้นตอนเช้ายังสภาพดีอยู่เลย
แต่อันนั้นมันเป็นวิกฤตแบบสภาพรถติดอะมันไม่ใช่งานวิกฤตไง
เนี่ยกรุงเทพอ่ะเข้าใจเราเคยแบบจากบ้านไปโรงเรียน2
อืม
ชั่วโมงแบบว่าเลย8 โมงเขาลงชาติไปแล้วยังมีเลยอ่ะอืมแล้วแบบทั้งชีวิตไม่เคยที่จะมาโรงเรียนสายอ่ะมีแค่วันนั้นอ่ะตอนอยู่ม.6ด้วยนะ
อืม
แบบใกล้จะเรียนจบแล้วอุตส่าห์แบบเป็นเด็กดีมาตลอดเป็นวันเดียวเลยที่ต้องแบบไปยืนอยู่ตรงหน้าห้องธุรการแล้วก็ยืนร้องเพลงชาติอยู่คนเดียวแล้วก็เซ็นชื่อสายอ่ะเออรู้สึกแบบรู้สึกแย่ขึ้นมาแต่ก็มันไม่ได้อะไรไงเออ
เออ แต่ถ้าถามว่าแบบมีงานที่ทำเราวิกฤตไหมเอาจริงคือแบบคิดไม่ออกเออไม่มี
ใช่ฉันรู้ว่าเธอไม่มีเธอจะเป็นพวกที่แบบว่าเตรียมการอะไรไว้ล่วงหน้าทำแบบชิลๆไป
ก็ไม่ชิลนะก็เครียดนะ แต่ภายนอกดูเหมือนชิลนะ
หรอเนี่ย เออมุมมองฉันรู้สึกว่าเธอชิลเหลือเกิน
แต่ก็เครียดนะ
ก็มีคุณฮินาตะเนาะในเรื่องก็จะเป็นแบบว่าชายหนุ่มที่นางเอกเคยแอบชอบ
อืม
ก็แบบว่ามาปลอบใจนางเอกที่ช่วงแรกๆอะนางเอกทำอะไรแบบไม่ค่อยเป็นคิดไอเดียอะไรไม่ค่อยออกเลยก็เลยมาปรึกษากันเนาะคุณฮินาตะก็บอกว่าตอนแรกอะไม่จำเป็นที่จะต้องสำเร็จไปซะทุกอย่างก็ได้
อืม อืม
เธอมีความเห็นยังไงกับข้อความนี้คะ
โอ้ยคือฉันแบบตอนที่ดูเรื่องเนี้ยตอนเนี้ยเลยอะฉันรู้สึกแบบคิด flashback กลับไปสมัยฉันอยู่ปีหนึ่งเลยอะ
โอ้โหเป็นแบบนางเอกเลยเนาะ
เออคือตอนนั้นนะตอนปีหนึ่งอะก็คือจริงๆอะฉันเข้าไปเรียนคณะเนี้ยด้วยความแบบมั่นใจเต็มเปี่ยม
มั่นใจว่า
แต่ มั่นใจว่าฉันจะต้องเรียนได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบไปเรียนจริงตอนปีหนึ่งอะมันแบบโหได้เกรดมาแบบดีด็อกได้ซีแต่ละชิ้นงานนะแต่ละชิ้นงานอะ
เออ โอ้ยจริงเหรอ เธอเคยมีตอนนั้นด้วยเหรอ
เออ
ทำไมฉันจำได้แต่ว่าเธอแบบเอทุกอย่างเลย
ก็คือเราก็ต้องพัฒนาไงแต่ตอนปีหนึ่งอันนั้นอะคือแบบได้เกรดคือแบบโหเครียดมากแบบทำไมเราเรียนได้ดีด็อกได้ซี
โอ้ อ่า อืม
แต่ละชิ้นงานที่ทำออกมาทำไมมันไม่ตรงโจทย์สักทีทำไมไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็จะแบบอาจารย์เขาก็จะเรียกคุยรวมว่าแบบใครที่ได้เกรดน้อยๆเขาก็จะพูดเลยนะว่าแบบเนี่ยคุณเหมาะสมกับคณะนี้หรือเปล่า
อ่า
คือพูดถึงขั้นว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราควรซิ่วออกจากคณะดีแบบเราไม่เหมาะกับสถาปัตย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โห โหดเหมือนกันเนาะ
เออ
โห
ก็คืออาจารย์เรียกคุย คือตอนนั้นน่ะในห้องก็จะมีประมาณแบบจริงๆก็50กว่าคนเลยอะแบบ <laughs> คือ
เดี๋ยวคณะหนึ่งมีเท่าไหร่
คณะหนึ่งก็น่าจะร้อยกว่าอะไร
อ๋อครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอะ
พีค
ก็คือแบบตอนนั้นก็เครียดมาก แล้วก็แบบโหแบบเหมือนมานั่งร้องไห้กับพี่ชายโอ้ยจะร้องไห้เลย้อะ
โอ ยหล่อแล้วพี่ชายพูดคำนี้เหมือนกันไหมไม่
จำไม่ได้แล้วว่าพูดโอ๊ยจะร้องไห้
เออมันเครียดนะเพราะว่าพี่สาวนางเนี่ยคือเป็นเด็กเรียนมาตลอดอะตั้งแต่อนุบาล
อืม
<laughs> เรียนว่าอนุบาลยันม.6 นะแบบว่าอะไรก็แบบอันดับ
เออ
top top ของห้องของชั้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็นี่ไงเข้าไปสถาปัตย์ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าฉันจะเรียนได้แล้วฉันก็ชอบ
อืมอืม ใช่ ใช่
เจอเข้าไปปีหนึ่ง โดนอย่างนี้เป็น
ปีหนึ่งปีหนึ่งเทอมหนึ่งก็คือแบบช็อก
เออเป็นฉันฉันก็ช็อกแล้วไงแล้วพี่ชายแบบว่ามันไม่มีอะไรสำเร็จตั้งแต่ต้น <laughs> พูดอย่างนี้นะ
จริงๆก็จำไม่ค่อยได้ว่าพี่พูดอะไรแต่ว่าก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบมันก็แค่แบบเทอมหนึ่งเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่ชายนางก็โดนมาแล้ว
ไม่นะอันนั้นเอตลอด <laughs> อันนั้นไม่ว่าจะอะไรก็เอตลอด
โอ้ย ฉันเบื่อจังเลยอ่ะ
เออแต่ก็คือแบบเราก็เห็นแบบโอ้ยพี่ชายเป็นแบบเทพในสตูในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอยากจะเป็นแบบพี่ให้ได้อยากจะเก่งๆแบบนั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า ถูก เออแต่มันก็ไม่ได้อย่างนั้น
ใช่
แต่มันก็แค่ปีหนึ่งเอ้ยมันแค่เทอมหนึ่งด้วยไง
ใช่มันคือเทอมหนึ่ง ตอนนั้นก็แบบก็เครียดเหมือนกันนะแต่ว่าก็เหมือนแบบอ่ะก็ปรับการเรียนพี่ก็เอาหนังสือมาให้อ่านอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
ใช่ โหมันต้องอ่านด้วยเหรอ
ก็เหมือนมันก็จะมีแบบหลักการดีไซน์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็ต้องแบบพยายามเรียนรู้จากสิ่งนั้น
อ๋อ อืม
อืมจนสุดท้ายชิ้นงานสุดท้ายอะก็คือได้เอ
เฮ้
เออคือแบบดีใจมาก
ย สุดยอด
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือแบบเอตลอดไป
นี
มันเหมือนแบบมัน่ปลดล็อก skill บางอย่างขึ้นมา
เออเออเออ
เออมันเหมือนแบบรู้ละว่าต้องทำอย่างเงี้ย
ใช่เพราะฉันก็แบบไม่เห็นจะรู้สึกว่าเธอมีหลุมดำในชีวิตอะไรตรงนั้นเลย
มีตอนนั้นคือแบบโอ้โหร้องไห้แบบจริงจังเลย
ทำไมฉันไม่รู้อ่ะฉันก็น่าจะอยู่ประเทศไทยนะตอนนั้น
ไม่รู้สิตอนนั้นก็คือแบบปรับทุกข์กับพี่ไม่รู้พี่จำได้เปล่า
เออ มาดูนะคะนี่ฟังแล้วยังจะร้องไห้อีกรอบเลยเครียดเครียดแต่อย่างหนึ่งที่ฉันฟังมาจากเธอแล้วฉันก็รู้สึกว่าดีแล้วที่ฉันไม่เรียนสถาปัตย์ <laughs> เครียดจังเลยอ่ะ
อืม ทำไมล่ะ โอ้คณะอื่นก็เครียดนะไม่ใช่แค่ถาปัตย์หรอกแต่ละคนเขาก็แต่ละคณะก็จะมีความเครียดแตกต่างกันไปใช่ไหมล่ะคือมันจะมีความแบบเด็กถาปัตย์อ่ะมันจะยุ่งตลอดตลอดเทอมยกเว้นตอนสอบที่ตอนสอบอ่ะจะว่าง
เออ อืม อืม อะไรวะ
คือมันเหมือนแบบคะแนนหลักๆอ่ะมันคือการทำชิ้นงานไงสอบก็คือเหมือนแบบแค่10%อะไรอย่างเงี้ยบางคนมันก็ทิ้งไงแบบแต่อ่านหนังสือก็คือแบบอ่านก่อนสอบอ่ะ
อืมอืมอืม อ๋อ อืม
มันไม่เหมือนคณะอื่นที่เขาแบบอ่านทั้งเทอมแล้วก็มาแบบทั้งตอนสอบใช่ไหม
เออเออ ใช่
เออของถาปัตย์ก็คือแบบจะเหมือนตอนมัธยมที่อ่านหนังสือก่อนสอบจริงๆหนักกว่านั้นก็คือแบบอ่านก่อนเข้าห้องสอบด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่มีเวลามันเหมือนแบบส่งงานก็คือแบบวันนี้สมมติส่งงานวันที่หนึ่งวันที่สองต้องสอบอะ
<laughs> อ๋อ
แต่สอบตอนบ่ายก็คืออ่านตอนเช้า
เออดี
คือทุกคนก็เป็นอย่างนั้นแหละอืม
ก็ไม่เครียดเฉพาะช่วงสอบดีสบาย
ใช่ใช่
ข้อสุดท้ายค่ะในเรื่อง My Second Aoharu เนอะมันจะแบบว่าเน้นไปที่การที่เออนางเอกอะเป็นคนวัย30
อืม
คือก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะแล้วเขาก็กลับมาเรียนเนาะทำให้บางทีอะในช่วงแรกๆที่เขาเรียนอะทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งเนาะก็คือแบบเหมือนความคิดเขามันไม่แล่นหรือแบบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะเหมือนมันไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่มีไอเดียมันเหมือนอยู่กับโลกความเป็นจริงเยอะเกินไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม
เธอมีความเห็นอย่างไรกับคำนี้คะ
จริงๆมันก็จริงนะ
หรอ
มันเหมือนสมัยเรียนอะเราแบบมีความคิดฟุ้งซ่าน อยากทำนู่นอยากทำนี่ทำไปเลยไม่ต้องสนใจงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ่า
แต่พอมาเป็นชีวิตจริงปุ๊บอะมันเหมือนอะจำกัดด้วยงบประมาณอันนี้คือหลักๆเลยอะที่ทำให้แบบงานมันต้องอาจจะต้องแบบลดลงมาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื ม เหมือนอย่างที่ในตอนหนึ่งที่อาจารย์เขาก็ตรวจแบบอะไรใช่ไหม
อืม
แล้วก็แบบบอกว่า เนี่ยผลงานนี้ของผม แบบผมอะไม่ชอบเลยนะงานเนี้ย
อืม
เออก็มีพูดเพราะว่าด้วยเรื่องที่แบบว่า ลูกค้าไม่เอาอย่างนี้งบประมาณอย่างโน้นทำให้เขาแบบไอ้ผลงานที่ออกมามันก็ได้แค่นั้นอะ
อืม
ตัวอาจารย์เองก็คือไม่ชอบเนี่ยแต่ว่านางเอกก็แบบว่าแต่หนูชอบนะอะไรเงี้ยแต่ก็เลยโดนด่าไปเลย
อืม
<laughs> เออ
วัยเรียนก็คือมันจินตนาการทุกอย่างได้อย่างอิสระ
อืม
ใช่ไหมแบบเราอยากทำแบบโหอควาเรียมวงกลมอะไรอย่างเงี้ยถามจริงว่าชีวิตจริงอาจจะทำได้ไหมมันก็ยาก
นั่นน่ะสิเอองบก็เยอะด้วยกระจกโค้งๆเอยอะไรเอย
ใช่ อืมทุกอย่างมันก็คือเงินหมดเลยอ่ะมันอยากได้โปรเจกต์ที่งบไม่อั้นจังเลย
<laughs> ยากและ
<laughs> ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจะดีมากมันก็จะแบบฟุ้งซ่านไปได้เต็มที่
แย่เลยอ่ะไม่น่าโตเป็นผู้ใหญ่เลยพวกเรา
สมัยเรียนคือแบบก็คิดว่ามันก็ยากแล้วนะ
อืมอืมอืม
แต่คือพอเรียนจบมาเพิ่งรู้ว่าไอ้สิ่งที่เรียนไปมันคือแค่แบบ1%ในทั้งหมด
<gasps>
ที่แบบเป็นงานจริงๆอ่ะเออมันต้องมาเรียนรู้การทำงานในชีวิตจริงอีก99%อย่างนี้เลยอ่ะเออ
อื มไม่มีที่สิ้นสุดอะ
คือตอนนี้เราก็อาจจะยังแบบไม่ถึง100%ด้วยซ้
ก็อย่างแบบงานศิลปะอะไรอย่างงี้เนาะส่วนมากคนที่แบบเป็นระดับโปรระดับอาจารย์ก็ต้องอายุเยอะๆไปแล้วสั่งสมประสบการณ์เยอะๆอย่างเงี้ยเนาะก็สู้ต่อไป
ำอืม ใช่ แต่นี่ฉันก็ประสบการณ์10 ปีแล้วนะ
10 ปีแล้ว
คือฉันเรียนจบมา10 ปีแล้วอะ
พวกเราเนี่ยมันแก่แล้วละ
แล้วก็เป็นสถาปนิกมาตลอดอะ
ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแหละ
อืมคือบ้านลูกค้าแต่ละหลังอ่ะมันก็เหมือนมีความต้องการที่แตกต่างกันอ่ะมันก็คือสิ่งที่ทำให้เราแบบได้คิดไปในแบบหลากหลายรูปแบบอ่ะ
อืม อืม
อืม
ก็เดี๋ยวอนาคตนะคะถ้าน้องรวยแล้วน้องก็จะจ้างคุณพี่เนี่ยทำอควาเรียม
โอ้โหดีมาก
งบไม่อั้น วงเล็บถ้ารวยแล้ว
<laughs> ขอให้รวย
ถ้ารวยแล้วของแต่ละคนก็คือไม่เท่ากันอะถ้าอย่างอควาเรียมคือต้องแบบระดับพันล้านปะ
<laughs> เอออะไรอย่างนั้น
งั้นก็เป็นเรื่องสมมติต่อไปนะคะ <laughs> วันนี้ก็ได้มาฟังชีวิตเรื่องราวสถาปัตย์ของคุณพี่สาวเนาะว่าแบบชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครหรือเปล่าพอฟังแล้วก็ยิ่งกว่าละครจริงๆนะคะก็คือสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยแค่ออกแบบบ้านเองทำไมมันแพงอย่างนี้เนี่ยเห็นใจด้วยค่ะ
อืม เรียนมาอย่างตรากตรำลำบากน้ำตาเล็ดมามากมาย
เขาเรียนกันมา แผลก็มานะคะเลือดอาบก็มีมาแล้ว <laughs> เนาะแบบมันต้องแบบให้ค่าวิชาชีพเขานิดนึงนะ
อืม
แล้วก็ด้วยความตั้งใจของคุณพี่สาวและพี่ชายนะคะก็อยากจะฝาก mirai studio เอาไว้นะคะมั่นใจค่ะว่าทุกงานสวยจบครบในที่เดียวค่ะไม่ทิ้งงานแน่นอนเพราะว่าเลือดอาบก็มีมาแล้วนะคะ
เย่ อืม ทุ่มเทมากๆมันจะมีคำหนึ่งสำหรับแบบเด็กเรียนสถาปัตย์อะแบบว่าคุณต้องทำให้เต็มที่อะ
<laughs> ทุ่มเทสุดๆอะไรอะ
เออก็คือเต็มที่กับทุกๆงานที่ทำลงไป
ใช่
อืม
แล้วอันนี้น้องสาวรับประกันเลยในฐานะคนที่แบบว่าเฮ้ยก็เป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องการออกแบบอะไรใดๆแต่แบบเรารู้สึกว่าพี่สาวกับพี่ชายเนี่ยทีมเขาเนี่ยคือมีความใส่ใจกับทุกรายละเอียดจริงๆอ่ะ
อืม อืม
ลูกค้าเขาแบบมีความบกพร่องอะไรต้องการอะไรคือเขาแบบจัดการให้หมดทุกอย่างเพื่อออกแบบบ้านให้คนคนนั้นจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นค่ะถ้าเกิดใครที่สนใจกำลังหาสถาปนิกออกแบบบ้าน ก็ลองติดต่อมาได้ อย่างน้อยก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
อ่า
ได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ค่ะ
โอเนไกชิมัส
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่วูบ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 เลย แล้วฉันก็จะรู้สึกว่าฉันอ้วนแน่เลยว่าฉันแบบอย่างเงี้ย
大好き。